khao nakhonsawan เพื่อชาวนครสวรรค์ ข่าวนครสวรรค์ เพื่อชาวนครสวรรค์ เรื่องราวมากมายมีครบครันข่าวนครสวรรค์ฟังกันแบบทันสมัย สื่อสารด้วยกันแบบยุคใหม่ฟังกันแบบออนไลน์ดูกันได้ทั้งวัน บันเทิงการ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมอัศชีทิพย์เจริญพรนะครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางสถานีข่าวออนไลน์ข่าวนครสวรรค์แฟนเพจนะครับอินเทอร์เน็ตทีวีข่าวนครสวรรค์ .com และเคเบิลทีวีอีกหลายพื้นที่ในนครสวรรค์นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ วี Square นครสวรรค์นะครับ วี Square นครสวรรค์วันนี้มีสิ่งดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้มีงาน Marvel Thank you Sale นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ โดยพิเศษสุดๆนะครับต้อนรับวันแรงงานแห่งชาติ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ ทาง Marvel Thank you Sale จะจัดงานเทกระจาดนะครับแจกกระเป๋าทั้งหมด หนึ่งพัน ใบ โดยที่การแจกกระเป๋า หนึ่งพัน ใบในครั้งนี้เราสงวนสิทธิ์ให้กับลูกค้า วี พี V Square Member Card นะครับหรือสมาชิกของ Marvel นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็มารับบัตรคิวนะครับโดยที่เราจะเริ่มแจกบัตรคิวตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าบริเวณงานนี้จัดตรงไหนนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะมารับกระเป๋าฟรีๆ หนึ่งพัน ใบนะครับให้มาที่บริเวณชั้นหนึ่งหน้าร้าน Black Canyon นะครับส่วนบริเวณงานของ Marvel Thank you Sale นะครับเราก็จัดอยู่ที่ชั้นหนึ่งหน้าร้าน The Pizza ลานโปรโมชั่นฮอลล์ V Square สรรพสินค้าอาณาจักรแห่งความสุขครบครันความทันสมัยแล้วเจอกันครับ
khao nakhonsawan เพื่อชาวนครสวรรค์ khao nakhonsawan เพื่อชาวนครสวรรค์